ทำไมถึงต้องเป็นสายพันธุ์นี้ และทำไมสายพันธุ์นี้ถึงเป็นนกฤดูกาลเฉพาะกลุ่มของคนเลี้ยงนก วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของนกแก้วริงเน็ตนะครับ เขาเก่งมากๆเลยนะในการฝึกเป็นประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ากรงการออกกรงเอง แล้วก็ในส่วนของการ call back เขาก็ยังทำได้แต่เขาอาจจะขี้อายหน่อยนะครับ โอเค ก่อนมารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีในช่วงของตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีคนทักมาถามในเรื่องของลูกป้อนนกแก้วริงเน็ตหรือแบบอยากให้พี่เลี้ยงทำไซส์หรือหามาให้ จริงๆอ่ะในช่วงของตอนนี้คือจะเข้าหน้าฝนแล้ว เขาไม่มีลูกป้อนแล้วนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ หรือทำไมสายพันธุ์นี้ถึงมาเป็นฤดูหรือนอกฤดูหรือเป็นนกนิยมเฉพาะกลุ่ม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเป็นนกนิยมเฉพาะกลุ่มจริงๆนะ เพราะว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มของนกแก้วสายพันธุ์นี้อ่าก็จะรู้ว่าริงเน็ตเป็นนกแก้วที่ขี้อาย แต่ว่าเขาติดเจ้าของนะครับ ขี้อายในส่วนของการผสมพันธุ์การออกลูกจริงๆนกแก้วพวกนี้โอเค เราจะมาพูดในเรื่องของฤดูของเขาก่อนแล้วเราค่อยมาดูลักษณะลำตัวหรือในส่วนของการแบบเป็นสีอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของอ่า ในส่วนของการฝึกเขาว่าเป็นยังไงและการพูดนะครับ โอเค ในส่วนของการฤดูผสมพันธุ์หรือนกแก้วที่ออกตามฤดูกาลจะเป็นสายพันธุ์นี้ ซึ่งจะเป็นนกแก้วริงเน็ตนกแก้วริงเน็ตนี้ตามอันนี้จะเป็นตามที่ผมที่ผ่านมาฤดูเมื่อกี้นี้จะเป็นการผสมพันธุ์ ซึ่งตอนที่ผมไปดูตามฟาร์มอ่ะเขาจะมีการผสมพันธุ์จริงๆอ่ะอาจจะเริ่มตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาได้เลย แต่บางที่ที่ผมไปดูมาไม่ว่าจะเป็นสิบหรือห้าตัวก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนพฤศจิกปลายเดือนพฤศจิกาธันวานี้เขาก็เริ่มการที่แบบจะผลิตลูกอ่อนของเขาหรือการวางไข่แล้วก็จะมาเป็นในส่วนของมกราคุมภา อ่าบางบางที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละช่วงของการเข้าคู่นกอาจจะไม่เหมือนกัน แต่มกราคุมภานี้ก็เริ่มทยอยมา แต่นกเพาะจะมาก่อนนกป่า จริงๆพวกนี้จะมีนกป่าด้วยนกป่านี้ไม่ใช่พวกโม่งหรือพวกแขกเต้านะ นกป่าก็คือเป็นลิงเน็ตที่แบบเป็นนกเพาะของของป่าที่เขาไปเอามาหรือเป็นคู่ของนกป่าอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนก็ทั้งนี้ในส่วนของนกเพาะจะมาในส่วนของมกราคุมภาก็เริ่มมาแล้ว มีนาเมษานี้จะเริ่มเข้าของนกป่า จริงๆอาจจะหมดของอ่ามีนาก่อนเมษาเนี่ยนกเพาะอาจจะออกมาหมดแล้ว แต่ว่านอกฤดูกาลเนี่ยเราค่อยพูดถึง แล้วก็ในส่วนของเมษาไม่ว่าจะเป็นต้นเมษาปลายเมษาหรือในช่วงของสงกรานต์นะ ลูกป้อนนกแก้วลิงเน็ตจะเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากที่สุดเลย ท่านตัวไหนเป็นตัวเล็กตัวนั้นจะเป็นนกป่าเนี่ย ถ้าเป็นนกเพาะเขาจะตัวใหญ่มากๆ แล้วก็จะมีในโครงสร้างที่ใหญ่ทุกคนเห็นหางเขาไหม หางเขาจะใหญ่มากๆ ถามว่าในส่วนของลักษณะลำตัวของเขาเราสามารถดูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกเพาะนกเพาะที่เพาะจากฟาร์มหรือเป็นนกป่า นกป่าจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าเล็กแล้วก็โตขึ้นมาเขาก็จะตัวใหญ่แต่เขาอาจจะมีการที่แบบเรามองปุ๊บโอเคอันนี้เป็นลูกป้อนป่าแต่ว่าลูกป้อนป่าก็เชื่องได้ ถ้าเราเลี้ยงแล้วก็ใส่ใจเขาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนกป่าหรือนกเพาะตามฟาร์มหรือในส่วนของนกนกเพาะอยู่แล้วมาเข้าคู่กันจะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับเขาก็มีความน่ารักในในฤดูของเขาที่จะหมดก็หลังเมษาก็เริ่มไม่มีแล้ว ถ้าฝนตกหัวฝนนี้ จะไม่มีนกเข้าคู่หรือการที่แบบนกจะออกไข่มาอาจจะเป็นไข่ลมก็ยังได้หรือไม่มีเชื้อ อันนี้ก็มี มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีเชื้ออยู่บ้าง แต่ทางนี้ถ้าเป็นในส่วนของต้นฤดูหรือปลายฤดูนี้ ถ้าใครอยากเลี้ยงก็ผ่านมาแล้วรอปีหน้านะครับ ในส่วนของนอกฤดู นอกฤดูนี้มันจะมีหลายกรณีจะยกกรณีที่สมมุติผมเลี้ยงตัวนี้อยู่แล้ว ซึ่งจะเป็นตัวเมียจากที่ผมดูเขานะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเมีย ผมไป หาตัวผู้มาเข้าผสมในส่วนของ กลางกลางเดือนหรือกลางปีในส่วนของมิถุนาเป็นเดือนนี้ ถ้าเขาเข้าคู่กันแล้ว หรือเขาสามารถเข้าคู่ได้จริงๆอ่ะก่อนที่จะเข้าคู่พวกนี้เขาเลือกอยู่นะ ค่อนข้างที่จะเลือกมากด้วยนะครับทุกคนในการเข้าคู่ของเขาอาจจะเป็นหลังจากเดือนที่ผมเข้าเดือนนี้ อาจจะไปเข้าคู่กันเดือนหน้า หมายถึงว่าถ้าผสมพันธุ์กันหรือในส่วนของการจับคู่กันได้แล้วที่เขาจะมีลูกออกมา อาจจะเป็นคอกแรกฟุกติด เขาก็จะเป็นนกนอกฤดู ราคาจริงๆของเขาอ่ะจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะสำหรับสีธรรมดา แต่ถ้าเป็นต้นฤดูหรือกลางฤดูของเขาจะอยู่ที่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นนอกฤดูราคาจะขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ได้เลยนะครับ ซึ่งพวกนกแก้วนี้ คนที่แบบเขาเลี้ยงอยู่เป็นนกเพาะหรือเฉพาะกลุ่มของคนที่เลี้ยงเขาจะมาดัก ดักในส่วนของการเข้าคู่ ถ้าได้นอกฤดูหรือการผสมสีออกมาก็จะมีราคาที่สูงโอเค ในส่วนของการเข้าคู่หรืออ่าลูกป้อนในแต่ละปีที่ออกมาทุกคนก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเลี้ยงก็รอปีหน้านะแต่ถ้าใครอดใจไม่ไหวที่ไปเจอลูกป้อนที่แบบเป็นนอกฤดูที่มาจริงๆเขาก็มีนอกฤดูนะครับ แต่อาจจะมีมาไม่บ่อย ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง สามพัน อ่า สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ก็มีราคาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆในส่วนของลิงเน็ต เพราะว่าเขาเป็นนกแก้วที่สามารถพูดได้แล้วก็นิ่งจริงๆอ่ะ ตัวนี้ผมก็อยากเลี้ยงแต่ลูกป้อนนั่นแหละทุกคน แต่ผมหาไม่ได้ ผมก็เลยได้รับเจ้าตัวนี้มา เจ้าตัวนี้เป็นนกที่ ผู้เลี้ยงเลี้ยงก่อนหน้านี้ แล้วก็ส่งต่ออีกคนนึง แล้วก็มาถึงผม ผมเป็นคนที่สามหรือมือที่สามที่เลี้ยงนกแก้วสายพันธุ์นี้ แต่เขาอยู่กับผมก็ทำยังไงก็ได้ให้เขาแฮปปี้ที่สุด หรือแบบอยู่ติดเราเหมือนไม่บินหนีเรา ถ้าเกาะไหลก็คือเกาะไหล ถ้าเขาอยากให้จับก็คือให้จับ แต่ทางนี้ก็ต้องฝึกแล้วก็ เรียนรู้ในส่วนของนิสัยของเขาไปเรื่อยๆจะได้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยนะครับ จริงๆอ่ะเขาน่ารักมากๆเลยนะโอเคเราจะมาพูดถึงในส่วนของลักษณะลำตัวมาเร็วมิดไนท์เร็วขอดูหน่อยครับมาเร็ว มาเร็วมิดไนท์เร็วลักษณะลำตัวของเขาเป็นแบบนี้ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูลักษณะตัวนี้ ถ้าผมดูเขาอ่ะเขาเป็นตัวผู้หญิงนะครับซึ่งมีนิสัยดีมากๆเลยทุกคนเห็นไหมเขาให้จุ๊บด้วยนะทุกคนโอเคไม่เห็นแล้วเห็นไหมหางเขาจะยาวมากๆแต่ว่าไม่ได้จับนะหางเขาจะยาวมากปีกจะยาวกว่าซันคอนัวนะครับในส่วนของลักษณะลำตัวเป็นประมาณนี้ เรื่องของสีตามที่ทุกคนรู้ว่าแต่ละสีราคาค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาเป็นในระดับขั้นหนึ่งได้เลยซึ่ง อ่ะเราจะเอาพื้นฐานตัวนี้อยู่ที่ สองพัน บาทถึง สองพันห้าร้อย สำหรับลูกป้อนธรรมดาสีธรรมดาคือสีเขียวในส่วนของสีเหลืองเป็นประมาณนี้สีเหลืองในตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจเป็นประมาณนี้ในส่วนของสีขาวสีฟ้าที่ผมไปเจอล่าสุดตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเห็นไหมว่าราคาของนกแก้วอ่ะริงเน็ตค่อนข้างที่จะมีราคาที่สูงแล้วก็โอเคถ้าเป็นนกเพาะอาจจะมีราคาสูงไปถึง สี่พัน ได้เลยสำหรับสีธรรมดานะครับโครงสร้างเขาจะใหญ่แบบนี้เลยมาเร็วมิดไนท์เร็วอ้าวทุกคนดูเห็นไหมตามอารมณ์เขานะครับเขาอยากให้จับเราถึงจับเขาไม่ให้จับเราก็ไม่จับเพราะว่าเราจะไม่บังคับนกจนเกินไปนะครับ เห็นไหมจริงๆเขานิสัยดีนะถ้าเราฝึกมาดีถามว่าเขากัดกัดพี่ไหมมีบ้างนะครับแต่เราไม่ค่อยสนใจเรื่องของการกัดแต่ว่าพี่เคยตะคอกใส่เขาครั้งหนึ่งนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะแต่ว่าพวกนกแก้วลิงเน็ตนะทุกคนดูลงมาตรงนี้แล้วเล่นกระดาษทิชชู่แล้วมานี่เร็วมิดไนท์เร็ว มาเร็วมิดไนท์เร็วโอเคเนี่ยทุกคนเห็นไหม จริงๆในเรื่องของสีราคาก็ต่างแต่ว่าจะมีสีม่วงด้วยตามที่ทุกคนเห็นสีม่วงนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะครับเห็นไหมว่าราคาของนกแก้วลิงเน็ตใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงก็ต้องดูด้วยนะครับพี่ ได้ปรึกษากับคนที่เพาะเลี้ยงอยู่เขาบอกว่า ถ้าอยากเพาะเลี้ยงคืนทุนน่ะให้เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเราสามารถจับเล่นได้แล้วก็สามารถเอามาปล่อยหาบ้านได้แต่ถ้าเป็นนกที่แบบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่แล้วเป็นนกที่ไม่เชื่องนี้เขาจิกกัดเวลาเราหาบ้านหรือในส่วนของการที่แบบโอเคเราจะย้ายคู่เลี้ยงหรือการผสมไปให้ฟาร์มต่างๆนี้อาจจะมีราคาที่ถูกอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพัน ถึงตัวละเจ็ดร้อยนะครับแต่ทั้งนี้ก็ในส่วนของราคาตรงนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ตามที่พี่เห็นแค่ หนึ่งพัน นะครับแต่ในส่วนของอ่าราคาที่พี่ถามในส่วนของคนเพาะเขาก็บอกว่าถ้าอยู่ในช่วงของฤดูเขาหรือการที่แบบเขาเข้าคู่ไม่มีเชื้อไม่มีอะไรแบบคู่นั้นแบบเชื้อไม่มีเลยเราก็ต้องหาวิธีเปลี่ยนเลี้ยงสายพันธุ์อื่นควบคู่ไปด้วยนะครับแต่แต่ลิงเน็ตนะถ้าใครเพาะเลี้ยงได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีสีนี้เขามีหลากหลายสีก็ต้องศึกษาอีกครั้งนึงในส่วนของการเข้าคู่พี่ก็มาแนะนำเป็นประมาณนี้เราก็พูดในส่วนของฤดู สีขนาดลำตัวของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร บางตัวอาจจะถึง สี่สิบ เซนติเมตรได้เลยนะครับ ทุกคนก็ทั้งนี้ก็ศึกษาดูให้ดีในส่วนของนิสัยเขาบ้าง นิสัยของเขาก็นี่ทุกคนเห็นเลย เขาจะไม่เอานกตัวอื่นนะ ถ้าแบบ เราเลี้ยงเขาก่อนก่อนหน้าเพื่อนนะเขาจะไม่เอานกตัวอื่น แต่ถ้าแบบพี่เลี้ยง Birthday แล้วก็เอาเขามาตอนเป็นลูกป้อนเขาน่าจะเข้ากับนกตัวอื่นได้ดีนะครับทุกคนแต่ทางนี้ก็รอดูเขายังเข้ากับตัวอื่นไม่ได้ ก็ทำ New Year ไปแล้ว แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Birthday แต่ Birthday มันติดตัวพี่ตลอดนะพี่ก็พยายามที่แบบจะไม่ให้นกทะเลาะกันนะครับ เพราะว่าการที่นกทะเลาะกันนะอาจจะไม่เชื่องกับเราด้วย ไม่ไว้ใจเราไม่ไว้ใจนกตัวอื่นด้วยนะครับ ทางนี้ก็ดูดีๆกันด้วยนะครับ แล้วก็ศึกษาในส่วนของอุปนิสัยเขาเขาก็นิ่งๆขี้เล่นเวลาเขาบินออกไปจากเราอะ เงียบๆนะเราก็ต้องระมัดระวังนะไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จสายไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถแทะได้อะเขาแทะแน่นอนนะครับ ทุกคนก็ทั้งนี้เราก็ต้องฝึกให้เขาว่าอยู่กับเราเขาปลอดภัยเขาก็จะยืน แต่ในการจับถ้า เขาอยากให้เราจับเราถึงจับถ้าเขาไม่อยากให้เราจับเราก็ไม่ไปจับเขานะครับ เป็นประมาณนี้เลยในส่วนของนิสัยก็ โอเคมากๆถามว่ามีคนทักมาถามว่าเลี้ยงริงเน็ตไม่ผิดกฎหมายหรอเลี้ยงได้หรอและไม่โดนจับใช่ไหมไม่โดนปรับใช่ไหมไม่ติดคุกใช่ไหม เลิกไปเลยนะครับความคิดนี้จริงๆอ่ะมันจะมีวงตระกูลเดียวกันหรือในส่วนของลักษณะลำตัวแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นนกแก้วโม่งพม่าอินเดียไทย หรือในส่วนของแขกเต้าจะเหมือนกับริงเน็ต จริงๆมันไม่ได้เหมือนกันแบบนี้แต่ว่าคนทั่วไปที่มองอ่ะอาจจะเห็นนกแก้วริงเน็ตเป็นแขกเต้าเห็นนกแก้วริงเน็ตเป็นนกแก้วโม่งที่ผิดกฎหมายหรือติดพรบนกแก้วริงเน็ตเป็นนกแก้วสวยงามสามารถเลี้ยงได้ลักษณะลำตัวของเขาเนี่ยทุกคนดูพี่จะให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาจะให้พี่จับไหมพี่พี่ไม่อยากไปวุ่นวายอะไรกับเขามากมายนะครับซึ่งนกแก้วโม่งตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ขนาดตัวจะใหญ่กว่าริงเน็ตมากๆแล้วก็หัวปีกเขาจะเป็นสีแดงจะงอยปากเขาจะใหญ่กว่านกแก้วริงเน็ตหัวปีกตรงนี้จะเป็นสีแดง ส่วน จะงอยปากเขาจะใหญ่ตาจะโตกว่าริงเน็ตเยอะนะครับนกแก้วโม่งนะ ก็เราจะดูตั้งแต่ขนาดเท้าหรือขนาดตัวเราก็รู้แล้วว่าเป็นนกแก้วโม่งซึ่งผู้เชี่ยวชาญนกแก้วสายพันธุ์นี้หรือในวงตระกูลของนกแก้วมองตาเดียวเขาก็รู้ว่านกแก้วโม่งนกแก้วริงเน็ตเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นแขกเต้านี้ไม่เหมือนริงเน็ตเลยนะอยากให้ทุกคนปรับความคิดใหม่ว่าแขกเต้าอ่ะไม่ว่าจะพบเจอที่ที่ประเทศเรานี่แหละ ตามทั่วไปเลยที่แบบเราพบเจอแขกเต้าเขาจะมีหัวในโทนของสีเทาดำจริงๆไม่ได้เชิงสีเทาไม่ได้เชิงสีดำนะเป็นเชิงแบบสีนวลๆน่ะแล้วก็จะเป็นหน้าอกเขาจะเป็นสีเลือดหมูตรงที่นี่ตรงกระเพาะพักอาหารขึ้นมา แบ่งสร้อยคอตรงนี้ของเขาอ่ะจะเป็นสีอยู่แล้ว ซึ่งจะเป็นตั้งแต่เด็ก เราก็สามารถที่จะมองออกได้เลยว่าโอเคอันนี้เป็นแขกเต้านะเลี้ยงไม่ได้ ไม่สามารถเลี้ยงได้อยู่แล้ว เพราะเป็นนกแก้วที่อยู่กับเราอยู่หรืออยู่ประเทศไทยเราติดพรบหมดเลยนะ ทุกคนว่าจะเป็นหกเล็กหกใหญ่หรือพวกอ่ะนกแก้วแขกเต้านกแก้วโม่งอ่ะติดติดหมดเลยนะครับ ไม่สามารถเลี้ยงได้นะ แล้วก็ที่เลี้ยงไม่ได้ก็จะเป็นพวกนี้แหละนกแก้วโม่งแขกเต้าแต่ลิงเน็ตสามารถเลี้ยงได้ ถ้าใครเลี้ยงนกแก้วลิงเน็ตรู้ว่าของตัวเองเป็นนกแก้วลิงเน็ตโดนตรวจสอบนี้ อัดคลิปถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็บอกว่าเป็นนกแก้วลิงเน็ตถ้าเขาอยากให้ตรวจสอบถ้านกตัวนั้นยังกินอาหารลูกป้อนอยู่ ก็บอกคนที่ยึดหรือจับของเราจริงๆไม่สามารถจับได้นะเขาเป็นนกแก้วที่ นกแก้วสวยงามแต่ถ้าเขามาตรวจสอบในเรื่องของการเลี้ยงดูอะไรไม่ผ่านแล้วก็โดนยึดไปนะครับแต่ทางนี้ก็ดูอีกครั้งนึงว่าของเราอ่ะเป็นนกแก้วลิงเนี่ยสามารถเลี้ยงได้เป็นนกแก้วสวยงามที่เป็นนกแก้วนำเข้านะครับทุกคนก็ทางนี้ก็พิจารณาดูศึกษาให้ดีก่อนเลี้ยงนะครับไม่ใช่ว่า เลี้ยงนกแก้วโม่งโดนจับไปแถเป็นลิงเน็ตอันนี้ไม่ได้นะครับทุกคนก็เกิดกรณีหลายเคสอยู่นะครับที่เลี้ยงนกแก้วลิงเน็ตแล้วก็โดนโดนตรวจสอบแล้วก็โดนในส่วนของการเข้าใจผิดกันแต่ทางนี้ก็นั่นแหละให้ศึกษาให้ดีไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ของเขาวงตระกูลของเขานะครับทางนี้พี่ก็จะมาพูดถึงในส่วนของตรงนี้เพราะว่าพี่ก็โดนถามเหมือนกันว่าเลี้ยงนกแก้วลิงเน็ตติดพรบไม่โดนจับหรอจริงๆพวกนี้เป็นนกแก้วสวยงามเลี้ยงได้เหมือนพวก sun conure forpus green cheek ก็เลี้ยงได้ปกตินะครับก็เป็นประมาณนี้อันนี้ก็ป้อนเสริมเป็นบางเวลานะครับ เขาก็กินอาหารเองเป็นแล้วเราก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายโอเคทุกคนเดี๋ยวในส่วนของช่วงเช้าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะเอาไม้ทุกคนดูแต่เขาไม่ให้จับนะถ้าเขาให้จับเราก็ค่อยจับเขานะครับแต่เขาถ้าเราไปวุ่นวายกับเขาเขาหงุดหงิดนะเขาก็จะไม่ชอบเราเลยนะไม่อยากอยู่ใกล้เรานะทุกคนนกแก้วอ่ะเราต้องใส่ห่วงขาหรืออะไรให้เขาด้วยนะครับถ้าเราไม่ใส่อ่ะ เขาจะหลุดไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่านกแก้วตัวนี้เป็นของเรานะหรือยังไงก็สามารถสั่งซื้อได้ที่พี่ก็ได้พี่รับสลักฟรีในส่วนของห่วงขาก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับเป็นวันนี้เลยนะสำหรับในส่วนของลิงเน็ตว่าทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้และสายพันธุ์นี้ทำไมถึงเป็นตามฤดูกาลก็ตามที่พี่บอกไปเลยว่าปลายปีเข้าคู่ต้นปีเขาก็มี ลูกป้อนออกมานะครับก็จำหน่ายตามตลาดสัตว์เลี้ยงทั่วไปตามที่เราเห็นเลยนะครับทุกคนก็ทางนี้ถ้าใครอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ก็รอปีหน้าหรือถ้าใครอดใจไม่ไหวก็ เอาในส่วนของตรงนี้ก็ได้ถ้าไปเจอว่าเราก็พบเจอลูกนอกฤดูอาจจะมีราคาแพงนะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่มาพูดในส่วนของลิงเน็ตนะว่า เลี้ยงได้ปกติ แต่ถ้าเป็นโม่งหรือแขกเต้าไม่สามารถเลี้ยงได้ อย่าไปหาเลี้ยงนกแก้วอันไหนที่ติดพรบก็อย่าหาเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นพวกใบไซไซเตสหรอหรือประมาณนี้ก็จะเป็นพวก African Grey อเมซอนโอ้พี่พูดถูกไหมนั่นแหละก็เพิ่งขึ้นทะเบียนนะทุกคนก็จะเป็นพวกอเมซอนพวกมาคอหรือพวกอ่า African Grey ที่ฮิตๆกันเลี้ยงเขาก็เพิ่งขึ้น ถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็ขอใบซื้อสำเนาอะไรไปขึ้นทะเบียนนะครับ ถามว่าพี่อยากเลี้ยงไหม พี่อยากเลี้ยงมากเลยนะ ตอนนี้พี่พร้อมที่จะเลี้ยงพวกอเมซอนหรือ African Grey แล้วแต่ทางนี้ที่พี่ไม่เลี้ยงคือพี่ขี้เกียจไปขึ้นใบนะครับ ทุกคนเราก็เลี้ยงนี่แหละ เลี้ยงนกที่เราอยู่ทุกคนดู ใครมาเห็นไหม มาทำไมตุ้ยนุ้ย <laughs> ทุกคนดู ตัวใหญ่มากๆเลยนะ อันนี้เลี้ยงมาสองปีแล้วใช่ไหม จะเข้าสามปีแล้วนะครับ น่ารักมากๆเลย แล้วก็พี่รักมากด้วย โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะ ทุกคนเห็นไหม หางกับปีกเขาจะยาวแล้วก็ลักษณะตัวของเขาจะไม่เหมือนโม่งเลยนะครับ โม่งจะตรงนี้จะแดง ปากจะใหญ่มาก ตาจะโต จะมีหัวที่ใหญ่มากๆเลยนะสำหรับโม่งก็แขกเต้าก็จะแบ่งสีเลย ครึ่งท้องเป็นสีเลือดหมู ส่วนข้างบนจะออกเป็นสีนวลๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีดำหรือสีเทานั่นเองทุกคนเป็นประมาณนี้ แต่ว่าพวกนั้นจะตัวเล็กกว่าดูจากเท้าก็ได้ลิงเน็ตก็อยู่กึ่งกลางของแขกเต้ากับโม่งข้างบนจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เลี้ยงได้ไม่ติดพรบส่วนพวกนั้นก็ติดพรบตามที่บอกไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเด้อพวกนี้เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่